วันนี้เราก็จะมาเก็บรางจืด ไปต้มกินแก้โรคเก๊าท์นะกรดยูริกในเลือดสูง ยูริกในเลือดสูงก็มาเก็บรางจืด ที่อยู่ข้างทาง แบบว่า คนเขาก็ปลูกทิ้งเอาไว้อะเนาะ นี่เราเจอแล้วก็เก็บไปต้มกินหน่อยเป็นยา แก้โรคเก๊าท์ดีมากเลย ไม่ต้องเอาใบแก่มากเอาใบประมาณกลางๆเนาะ ใบกลางๆ ยา สมุนไพรอะไรบางทีก็อยู่ข้างทางเลยเยอะ เยอะมากนี่เป็นยา ใครเป็นโรคเก๊าท์ก็ลอง ลองได้เลยนะคะ เราก็จะมาเก็บใบเตยนะคะ ใบเตยนี่ปลูกไว้ข้างบนดาดฟ้า
ไม่ต้องเห็น
เนี่ย ค่อยได้กินเท่าไหร่เราเอาไปต้ม ยา แล้วก็ส่วนมากจะเป็นเป็ดกับไก่นี่มากินเนี่ย เป็ดไก่นี่มากินกันมันรู้จริงๆสมุนไพรเนี่ย กินใบเตย นี่ เอาไปตัดทำยาต้ม แก้เกาหน่อย
ยายพูดกับใครอ่ะ
ยาย พูดกับกล้องนี่นะ
กับกล้องอยู่
อืม ไม่มีใครถือกล้องให้ อืม เอาแค่นี้พอไม่เอาเยอะ ต้มกินทุกวัน แก้เก๊าท์นะ กรดยูริกสูง หลังจากที่เราเก็บมาแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็จะต้มประมาณ ใบรางจืดนี่ประมาณเก้าใบเนาะ เก้าใบสิบใบ แล้วก็ไอ้ใบเตยก็เหมือนกันที่ไปตัดมาก็เท่ากันเก้าใบสิบใบ เนี่ยอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็จะมาต้ม อันนี้แก้กรดยูริกสูงเนาะ กรดยูริกสูง หรือว่าเป็นเก๊าท์อะไรเงี้ย กิน ขับกรดยูริกออกจาก ร่างกายเรา หายปวดแข้งปวดขา ปวดข้อปวดเข่าเลย สูตรนี้ก็ลองดูกันนะคะ สูตรนี้ใช้เป็นประจำเลยที่บ้าน แล้วเราก็จะไปต้ม หลังจากที่น้ำเดือด ต้มไปประมาณสามสิบนาทีน้ำเดือด แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ